สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับสาลี่ในวิดีโอของที่ใช้หมดแล้ว 4 นะคะทำมา 4 ครั้งแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยกลับไปดูอันก่อนๆได้เลยค่ะวิดีโอของที่ใช้หมดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่แบบ new subscriber เนาะก็คือสาลี่เอาสิ่งที่สาลี่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละค่ะทุกอย่างเลยหมดแล้วเอามาคุยกันว่าเราจะซื้อต่อไหมไม่ซื้อต่อไหมด้วยเหตุผลอะไรนะคะ ก็วิดีโอแบบนี้ค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าเราเหมือนกับว่าใช้ของจนหมดแล้ว รู้ทุกซอกทุกมุมของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อต่อแสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นดีจริงๆใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ซื้อต่อเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรที่เราไม่ซื้อต่อมีตัวอื่นดีกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกเลยค่ะ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาบน้ำนะคะ น่าเบื่อนิดนึงนะคะ แต่ก็เดือนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่มากมาย ก็มีอันแรกเลยค่ะ Yves Rocher อันนี้เป็นกลิ่นพีชเนอะอย่างที่รู้นะคะว่าเป็นหนึ่งในกลิ่นโปรดของซารี่เลยกลิ่นพีชเนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำซื้อของเขาเนี่ยก็ทุกๆ ครั้งที่มีการลดราคา บางคนบอกซารี่เป็นพรีเซนเตอร์ของ Yves Rocher บอกไม่ใช่นะ ซื้อเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วเวลาไปซื้อที่แต่ละทีก็ซื้อค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันมีบัตรลดเยอะใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ได้ไปที่ร้านบ่อยอะไรมากมายนะก็จะไปช่วงที่เขามีโปรโมชั่นลดราคาเท่านั้นซื้อราคาเต็มเนี่ยไม่ค่อยซื้อหรอกส่วนใหญ่ก็ซื้อช่วงลดราคานะคะอันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งอย่างแล้วกับครีมอาบน้ำของ Yves Rocher นี้ก็เป็นกลิ่นแบบธรรมชาติเป็นแบรนด์ที่แบบว่านะรักสุขภาพรักธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะคะอีก2อย่างหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะอันนี้ขอเสียงให้กลุ่มคนที่รักสติ๊กเหมือนกันหน่อยได้ไหม <laughs> นะคะเพราะว่าที่ซื้อเนี่ยเพราะว่า packaging เลยเป็น Milky Body Bath นะคะจริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสำหรับเด็กเนอะแต่เราก็ซื้อมาใช้กันเองในบ้าน2คนนะคะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นแป้งเด็กอะไรพวกนี้ค่ะสลี่ไม่ค่อยปลื้มกลิ่นนี้เท่าไหร่นะคะคงไม่ซื้อต่อแล้วแหละแต่ว่าที่ซื้อมาครั้งแรกเนี่ยก็เพราะว่า Love Gel Stick ตัวเนี้ยนะคะมันน่ารักเนอะ packaging เนี่ยนะคะแต่ว่าในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะถัดมาเป็น Be Nice ขวดนี้ค่ะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็น Be Nice หรือว่ายี่ห้ออื่นๆเนี่ยอันนี้เคยใช้มาแล้วนะคะซื้อใช้แล้วซื้อใช้อีกแต่ว่าไม่ได้แบบทันทีทันใดก็คือสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นโรคขี้เบื่อง่ายนะซื้ออันนู้นมาลองอันนี้มาลองอันนั้นมาลองอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งกลิ่นหอมใช้ได้อันนี้มันเป็นรุ่นแบบว่าครีมกระชับผิวนะไม่รู้ว่ากระชับผิวจริงเปล่าแต่ว่ากลิ่นมันหอมดีเป็นกลิ่นแอปเปิลกับกลิ่น ทับทิมนะคะก็ใช้ได้เลยทีเดียวผลิตภัณฑ์อาบน้ำอีกชิ้นหนึ่งที่สาลี่ได้มาเป็นตัวทดลองใช้ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะเป็นของแบรนด์ Earth นะคะเป็น Body Love เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นไวน์นะเป็นเจลอาบน้ำกลิ่นหอมสดชื่นเจ้าตัวนี้เนี่ยสาลี่ได้มาจากกล่อง Vanity Trove นะคะใช้หมดแล้วเอาไปแบบว่าพกพาก็สะดวกดีเวลาไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้กลิ่นเขาค่อนข้างหอมแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเหมือนไวน์มากๆเลยจริงๆแล้วสาลี่เนี่ยอยากจะซื้อใช้ต่อนะเป็นเจลอาบน้ำที่ค่อนข้างดีแต่ว่าราคาค่อนข้างแพงมากเลยหันไปดูราคาที่เขาบอกมาในใบ Vanity Trove นะคะก็คือ 380 ml อยู่ที่ 555 บาทเลย คิดว่าคงจะไม่ซื้อต่อถ้ามันไม่ลดราคานะ แต่ว่าสาลี่เคยเห็น Earth เขาเอามาลดราคาตามงานแฟร์ต่างๆ ถ้าเกิดสาลี่ไปเจอแล้วมันราคาลด 20 30 50 อะไรเงี้ยอาจจะลองซื้อมาใช้ดูนะคะ มาถึงผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับการอาบน้ำบ้างค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Body Scrub จาก Yves Rocher นะคะ เขามาใน packaging น่ารักมากเลย แต่ว่าตอนนี้แบบกังไปแล้วเพราะมันนานแล้วนะคะ เป็นคล้ายๆขวดแยมแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสครับที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็สครับผิวได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกแห้งกร้านใดๆทั้งสิ้นนะสลิปเป็นคนชื่นชอบเจ้าแบรนด์นี้มากๆเลย อันนี้หมดแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อต่อช่วงที่แบบมีโปรโมชั่น รุ่นนี้เป็นรุ่น Green Dot นะคะ ไม่สามารถใช้โปรโมชั่นทั่วไปซื้อได้นอกจากโปรโมชั่นวันเกิดเท่านั้น ก็เป็นเม็ดสครับอย่างที่บอกดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มา คล้ายๆกับว่าเขาเอาเมล็ดของธัญพืชอะค่ะมาบดให้ละเอียด แล้วกลายเป็นเม็ดสครับให้เราใช้อะนะคะ คล้ายๆแบบนั้นเลย มาถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผมกันบ้างค่ะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผมอันนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่สำหรับซารี่นะ เป็น Head and Shoulder เป็นกลิ่น Apple Fresh นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแชมพูขจัดรังแค ก็คือซารี่เนี่ยเป็นคนชอบสระผมตอนกลางคืนนะ เพราะว่าถ้าเกิดสระผมตอนเช้ารอให้แห้งกว่าจะออกจากบ้านโอ้ยไปทำงานสายทันทีเลยนะคะ ก็เลยชอบสระผมตอนกลางคืน แล้วก็อย่างที่รู้ว่าสระผมตอนกลางคืนบางทีมันจะมีรังแคได้นะ เพราะผมเรามันอับชื้นตอนกลางคืนนั่นเอง ปกติเนี่ยใช้ของคลินิกนะคะ คลินิกเขาก็จะเป็นกลิ่นแชมพูธรรมดาทั่วไปแล้วเขามีรุ่นใหม่ใช่ไหมที่เขาพัฒนาเป็นสีม่วง รุ่นนั้นก็หอมดีแต่ว่าสาลี่เดินผ่านรุ่นนี้แล้วแบบว่าคือเดินผ่านปุ๊บแล้วกลิ่นมันเข้าจมูกมาเลยแล้วแบบว่าฮึบนะฉันต้องไปตามหาให้ได้ว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรประมาณว่ากลิ่นซูกัสกลิ่นแอปเปิลอะไรประมาณนี้เลยนะคะสาลี่ชื่นชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันขจัดรังแคปกติแชมพูขจัดรังแคมันไม่ค่อยมีทางเลือกมากมาย สมัยนี้เนี่ยดีขึ้นหน่อยที่แบบว่าเขาเริ่มทำกลิ่นนู่นกลิ่นนี่มาให้เราได้แบบว่าคนรักกลิ่นหอมๆได้มีใช้กันนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่สาลี่เพิ่งจะลองครั้งแรกเดือนนี้แล้วก็แบบประทับใจด้วยกลิ่นหอมมากๆเลยนะ และจากนั้นเราก็แบบมาดูที่ครีมนวดผมกันที่แบบเป็นกลิ่นคล้ายๆกันเลยกับเจ้ากลิ่นนั้นก็คือกลิ่นมันออกแนวแบบไม่รู้ดิแอปเปิลที่แบบแอปเปิลสีเขียวอะที่แบบประมาณนั้นอะอารมณ์นั้นอะนะคะ ก็เป็นเจ้าตัวนี้นะคะสลิใช้หมดแล้วทั้ง2กระปุกเลยใช้ดีกระปุกแรกก็เลยไปซื้อกระปุกที่2มาใช้เป็น TRESemmé นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น Split Recovery นะคะ ก็คล้ายๆกับว่าจะประมาณว่าบำรุงผมแห้งแตกปลายหรือเปล่า อันนี้ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันช่วยเรื่องอะไรประมาณว่าดมกลิ่นแล้วก็แบบว่าเอามาเลยฉันชอบนะ แล้วพอใช้แล้วดีฉันก็ชอบตาม ไม่ได้ทันอ่านคุณสมบัติเลยเนี่ยว่าเขาแบบว่าช่วยเรื่องอะไรไหนดูหน่อยซิอ๋อเจอแล้วนะคะ ก็สำหรับผมเสียและผมแตกปลายนะคะ ก็คือสาลี่ใช้เจ้าตัวนี้แทนครีมนวดผมไปเลย ก็ดีมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีฟองนิดหน่อย ปกติครีมนวดผมเนี่ย conditioner หรือมาสก์เนี่ยมันฟองไม่ค่อยมีนะเจ้าตัวนี้มีฟองนิดหน่อยเวลาขยำแล้วมันแบบว่าได้ใจอะ่ะคือขยำแล้วมันรู้สึกโอเคอะ่ะมันเหมือนกับว่าเวลามันมีฟองแล้วมันก็แบบทำให้เราอยากขยำมากยิ่งขึ้นอะประมาณนั้นนะคะ ถัดมามาดูผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้ากันบ้างค่ะ ก็เป็นพวกโฟมล้างหน้าอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เจ้าตัวแรกเนี่ยสาลี่แบบว่าพยายามจะแบบใช้ให้หมดมันนานมากแล้ว มันอยู่ในวิดีโอรู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่าของสาลี่ด้วยนะ ก็คือเจ้า Dove โฟมล้างหน้าตัวนี้ค่ะ คือแบบมันล้างเครื่องสำอางไม่ค่อยจะออกใช่ไหมคะสาลี่ก็ไม่ค่อยจะหยิบมาใช้ แต่ว่าที่หมดไปได้เนี่ยก็คือเอาไปล้างแปรงแต่งหน้าดีใจมากที่แบบหาอย่างประโยชน์อย่างอื่นมาใช้ได้ ไม่งั้นก็คือแบบไม่รู้จะทำอะไรทิ้งเสียดายเงินนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นเหมือนสาลี่เอาไปล้างแปรงแต่งหน้าเลยค่ะ ก็คือล้างได้ดีมันเป็นแบบ oil โฟมอะไรพวกนี้นะคะ มันจะขจัดเครื่องสำอางที่แปรงได้ดี แต่ว่าบนหน้าของเราเนี่ยไม่ได้เรื่องจริงๆนะคะ เจ้าตัวนี้ก็คือไม่ซื้อต่ออย่างแน่นอนนะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งเป็นเจ้าตัวนี้ที่เป็นของ Curon นะคะ เป็น Gentle Brightening Cleansing นะคะ เป็นมูสตัวนี้นะคะ ได้มาจากเครื่องของ Curon ที่เราซื้อเป็นเซตนะ เครื่องทำความสะอาดหน้านะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็โอเค บางคนบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างแรงทำให้ระคายเคืองผิวหน้าได้สำหรับซารี่ก็โอเคนะ ไม่ได้แบบว่าทำให้หน้าระคายเคืองอะไร ถือว่าใช้ค่อนข้างดีทีเดียว เสียงเครื่องบินมา โอ้ยเฮลิคอปเตอร์ <laughs> กลับเข้าเรื่องนะคะ ก็คือก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะสำหรับสาลี่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีคุณสมบัติก็คือไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมไม่มีสารกันบูดสารกันเสียไม่มีสิ่งที่แบบแปลกปลอมไม่ดีต่อผิวเรานะคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าราคาเดี่ยวๆเนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวสาลี่ไปดูอีกทีที่วัตสันว่าจะแบบหาซื้อมาหรือเปล่าหรือยังไง เพราะตอนนี้สาลี่ก็ใช้เจ้า Clear Sonic คู่กับโฟมล้างหน้าตัวอื่นๆนะคะ ซึ่งมันก็ให้ผลลัพธ์ได้ดีเดี๋ยวดูอีกทีว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ขอชั่งใจอีกทีนะคะ เจ้าตัวนี้ 2 ตัวนี้นี่เป็นตัวที่แบบว่ามาจากแบรนด์เดียวกัน แต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยเหมือนกันเลยค่ะ ตัวแรกเนี่ยเป็น Neutrogena Visible Clear Pink Grapefruit Daily Scrub นะคะ ตัวนี้เป็น Daily Scrub แล้วเนื้อ Scrub เขาดีมากๆเลยสาลี่พูดถึงเจ้าตัวนี้ในหลายวิดีโอมากๆเลยว่ามันเป็น favorite แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ Drugstore ที่ค่อนข้างดีมากๆ คือเนื้อสครับเขาละเอียดละเอียดจริงๆ แล้วก็แบบกลิ่นค่อนข้างหอมทีนี้เจ้าตัวนี้เนี่ยสาลี่ซื้อมาจากที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็หาซื้อที่เมืองไทยไม่ได้ ก็เหมือนกับว่าจะหาตัวตายตัวแทนก็ไปดู เอ๊ะ ตัวนี้ก็มีนี่นาที่เมืองไทยขายตัวนี้ Neutrogena Deep Clean Pink Grapefruit Foaming Scrub เหมือนกันเลย ก็คือเป็น Pink Grapefruit เหมือนกันเนี่ยค่ะ และ packaging ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าเนื้อสครับตัวนี้เนี่ยเขาไม่ละเอียดเท่าเจ้าตัวนี้ค่ะ ไม่เทียบกันไม่ได้เลย เจ้าตัวนี้เนี่ยปาดไปที่หน้าแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะหยาบนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ซื้อต่อแล้วนะคะ จะไปซื้อรุ่นอื่นๆมาใช้แทน แต่ว่าถ้าเจอเจ้าตัวนี้แล้วได้ราคาที่ค่อนข้างถูก เพราะว่าซาลี่ซื้อมาราคา 250 กว่าบาทเองนะคะ ถ้าเจอเจ้าตัวนี้แล้วราคาประมาณนี้รับรองซื้อแน่นอนนะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ต่อมาเป็นสำหรับเช็ดเครื่องสำอางค่ะ คู่แรกเนี่ยสลี่มีสำหรับการเช็ดเครื่องสำอางออกที่หน้านะคะ ตัวแรกเลยก็คือเป็น Bioderma ตัวนี้เนี่ยขวดใหญ่เลยสีชมพูนะคะ ใช้ขวดเล็กแล้วดีก็เลยไปซื้อขวดใหญ่มาใช้ดียังไงก็คือเวลาที่สลี่กลับถึงบ้านแล้วแบบมันร้อนๆเหนื่อยๆแล้วเราอยากจะแบบเช็ดเครื่องสำอางที่หน้าออกแต่ยังไม่อยากอาบน้ำไงคืออยากจะแบบขี้เกียจบ้างนั่งเล่นบ้างอะไรบ้างแต่คือหน้าเนี่ยอยากจะเอาออกแล้วก็คือใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยเช็ดออกก่อนได้เลยนะคะ มันก็รู้สึกสะอาดโดยประมาณนึง แต่ว่าสลี่ก็ต้องไปล้างโดยแบบใช้โฟมล้างหน้าหรือใช้อย่างอื่นมาล้างอีกอยู่ดีนะคะ เจ้าตัวนี้ก็ทำหน้าที่ตรงนั้นก็คือเหมือนกับว่าสะดวกเช็ดแล้วแบบว่าโอเคไปเลย แล้วก็คือไม่รู้สึกว่าเหนียวหน้าอะไรเวลาที่เราก่อนที่เราจะไปอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยสลี่ก็จะหยุดซื้อสักพักหนึ่งเพราะว่าตอนนี้สลี่ลอง Bifesta อยู่นะ เป็นผลิตภัณฑ์แบบเช็ดเครื่องสำอางที่หน้าเหมือนกัน แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีเท่าๆกับอันนี้บางทีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันก่อนเนี่ยคราบมาสคาร่ามันแบบยังหลงเหลืออยู่ที่ขอบตาด้านล่างเนี่ยค่ะ แล้วสลี่ใช้สำลีจุ่มเจ้าตัวเนี้ยไปเช็ดแล้วมันไม่ออก แต่พอใช้เจ้า Bifesta เนี่ยมันเช็ดเหมือนแบบมันเช็ดออกอะ่ะ แล้วก็เลยคือแบบBifesta นี่มันดีเนาะ แล้วก็เลยแบบว่าจะหยุดซื้อเจ้าตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวขอ test Bifesta ไปสักอีกระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาพูดละกันว่าแบบดีกว่าอันนี้จริงหรือเปล่านะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นของ ยี่ห้ออะไรเนี่ยอ่านยากจังเลย ICAC นะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตที่ฝรั่งเศสนะคะ เป็นแบรนด์ที่แบบเขาอยู่ข้างๆ Bioderma เนี่ย ก็คือตอนนั้นสาลีไปหาซื้อ Bioderma ขนาดทดลองที่จะแบบหิ้วไปต่างประเทศได้ไม่ต้องพกขวดใหญ่เบอร์ขนาดนี้ แต่ว่าไปเจอพนักงานเขาก็พูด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 สับขาหลอกเราให้แบบว่าซื้ออันนี้มานะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยถามว่าคู่กับ Bioderma เทียบกันได้ไหมราคาพอๆกันเลยนะคะ Bioderma นี่สลีเหลืออีกหน่อยนึง <laughs> เกือบหมดแล้วแหละนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยราคาพอๆกับ Bioderma เลยนะคะ แต่ว่าไม่ปลื้มเท่า Bioderma ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบพนักงานขายสับขาหลอกให้ลองซื้อตัวนี้มาใช้ก็อย่าเลยใช้ตัวนี้เหมือนเดิมดีกว่านะคะ เจ้าตัวนี้แบบมันก็คล้ายๆกันเพียงแต่สลี่รู้สึกว่าเวลาที่เช็ดหน้าแล้วเนี่ยมันยังรู้สึกหนึบๆหน้า มันไม่เหมือนรู้สึกแบบสบายหน้าเหมือนเจ้าตัวเนี้ยนะคะ เจ้าตัวนี้จะแบบมีความรู้สึกเหมือนแบบฉันต้องรีบไปล้างหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นิดนึงนิดนึงก็เลยแบบไม่ซื้อต่อแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์เช็ดเครื่องสำอางอีกอันนึงเป็นเช็ดรอบดวงตาค่ะ จากแบรนด์ Bifesta นะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเป็นลักษณะแบบว่า oil กับน้ำเวลาใช้ก็เขย่าเขย่าใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยใช้ค่อนข้างดี แต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าเช็ดปุ๊บเช็ดปุ๊บแล้วจะออกนะ มันจะต้องแบบใช้เวลาแปะไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็แบบค่อยๆลูด และอาจจะต้องใช้ cotton bud เนี่ยมาค่อยๆแบบทำความสะอาดละเอียดละเอียดอีกนิดนึงนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยสลีอาจจะยังไม่ซื้อต่อ เพราะว่า สาลี่กลับไปใช้ของเดิมที่แบบเป็นสุดโปรดนะก็คือเจ้า Yves Rocher เนี่ยพอๆกับ Lancôme ที่สาลี่ชื่นชอบเลยอะค่ะแล้วราคาก็ถูกกว่าด้วยก็เลยแบบใช้ตัวนั้นอยู่ของ Yves Rocher แล้วก็คิดว่าจะซื้อตัวนั้นใช้ต่อไปนะคะส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากลองนะก็ลองได้เลยเพราะมันอยู่ที่ราคา300กว่าบาทแล้วก็มันไม่ทำให้ตาพร่ามัวเหมือนบางแบรนด์ด้วยอย่างผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางที่เป็นแบบ oil ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยเวลาแปะไปรอบดวงตาโอ้ยลืมตามาตาพร่าตาเบลอเลยเจ้าตัวนี้ไม่เป็นนะคะไม่ได้เกิดเอฟเฟกต์ตาเบลออะไรอย่างนั้นนะคะก็โอเคค่อนข้างดี มาถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายกันบ้างค่ะจะสลิมี 2 ตัวนี้นะคะ ตัวแรกเป็นของ Yves Rocher อันนี้สลิใช้ประจำสลิไม่พูดมากแล้วเพราะว่าหมดก็ซื้อหมดก็ซื้อนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าซื้อตามช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะคะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นผิวมือนะคะ เป็นของแบรนด์ Kiehl's อันนี้เนี่ยใกล้หมดละนิดนึงก็เอามาพูดหน่อย จริงๆแล้วได้มันนานมากแล้วนะคะ ได้มาเพราะว่าตอนนั้นเอาแต้มไปแลกหรือว่ายังไงเป็นไซส์ขนาดทดลองเป็นครีมทามือนะคะ เพราะว่าตอนนั้นได้ยินเขาว่าแบบกูรูดังๆใน YouTube เนี่ยเขาบอกโอ้ยมันเป็นสุดยอดครีมทามือจริงๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยพอได้ลองใช้แล้วกลิ่นมันเหมือนแบบยาหม่องน้ำอะจริงๆนะสลิไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ใช่กลิ่นเป็นเหมือนแบบยาหม่องน้ำนะ ถึงได้แบบว่าทำไมถึงแบบอยู่ทนอยู่นานเหลือเกินทั้งๆที่หลอดแค่นี้ปกติหมดไปนานมากแล้วนะคะ แต่ก็จะพยายามใช้ให้หมดนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ปลื้มกลิ่นเท่าไหร่ เพราะว่าราคาจริงไซส์จริงมันแพงมากๆเลย แล้วมันก็คือแบบมันก็แบบเป็น hand cream ธรรมดาสาลี่ว่า Soap and Glory เนี่ยก็แบบดีกว่าเยอะถูกกว่าเยอะ แล้วก็กลิ่นหอมกว่าเยอะด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้เลยแบบขอ bye ไป ถัดมาเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเล็บค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักสาลี่ก็จะรู้ว่าสาลี่เนี่ยค่อนข้างแบบว่าทาเล็บเยอะ มียาทาเล็บเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ก็คือแบบมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้คืออะไรนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยคือยาทาเล็บที่แบบอยู่มาสักพักนึงแล้วก็แบบว่าใช้เกือบจะหมดแล้ว แล้วก็บางอันเนี่ยแบบว่าแห้งขึ้นนะคะ มาดู 2 ตัวนี้เนี่ยก็คือมันแห้งสาลี่ก็เลยเอามารวมในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เป็นของ Skin Food ชื่อรุ่นของเขาก็คือ Milk Creamy Nail นะคะสาลี่มี 2 เบอร์ด้วยกันก็คือเบอร์แรกเนี่ยเป็นเบอร์ BL 004เป็นสีฟ้า turquoise แบบนี้ชอบมากๆเลยตอนได้มาใหม่ๆนะแบบช่วงหน้าร้อนนะทาอันนี้ตลอดเลย เวลาทาก็มีคนชมชมชมว่าโอ้ยสีเล็บสวย อีกอันหนึ่งก็คือ PK 007อันนี้ก็แบบว่าเวลาทาแล้วก็แบบมีแต่คนชมบอกว่าโอ้ยน่ารักเหมือนเล็บคิตตี้เลยเหมือนแบบชมพูนมอะไรแบบเนี้ยนะมีแต่คนชม แต่ติดอยู่อย่างเดียว เนื้อมันเนี่ยนะเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเนื้อสีค่อนข้างเข้มนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยทาแบบ4รอบ แล้วเวลาทาต้องระวังด้วย เพราะว่ามันเนื้อแบบแห้งก็แห้งค่อนข้างช้าอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นทาก็ต้องพักยก เสร็จแล้วมาทาใหม่ พักยก แล้วก็ทาใหม่พักยก คือต้องมีเวลาจริง ๆ ถึงจะแบบทาออกมาแล้วสวย คือถ้าจะแบบรีบๆป้ายๆอะไรเงี้ยไม่สวยเด็ดขาดมือใหม่อย่าได้ซื้อมาเลยนะคะ เพราะว่ารับรองว่าจะต้องรำคาญใจเป็นอย่างยิ่งเวลาที่หยิบมาใช้นะ แต่ว่าสีมันสวยจริงๆนะ แล้วพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย เนื้อมันก็จะเริ่มแห้งเริ่มข้นขึ้นข้นขึ้น แล้วก็จะยิ่งลำบากมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็คือ 2 ตัวนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะซื้อมาใช้แล้วแหละ จริงๆชอบสีมากๆเลย แล้วก็ชอบ finish ที่ได้มันเป็นแบบครีมน่ารักน่ารักนะ แต่ว่าลำบากมากเวลาทาก็ผ่านไปนะคะ มาถึงอีกอันนึงเป็นของ Skin Food เหมือนกันเป็นแนว Vista นะคะ เป็นเบอร์เดี๋ยวนะสลิดูเบอร์ก่อน เบอร์ BR 608นะคะ เป็นสี nude nude ประมาณนี้ จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยตอนที่สลิซื้อมาใหม่ๆ มันไม่ออกน้ำตาลแบบนี้นะ คืออันนี้เป็นขวดที่ 2 ของสลี่แล้วนะ รู้ป่ะ เพราะว่าขวดแรกเนี่ยก็ซื้อมาแล้วมันแบบออกน้ำตาล มันยิ่งพออยู่นานมันยิ่งน้ำตาลขึ้นน้ำตาลขึ้นน้ำตาลขึ้น เราก็เลยแบบว่าเดี๋ยวซื้อขวดใหม่แล้วกันเผื่อขวดนั้นมันจะแบบว่าเราได้มาขวดไม่ดีอะไรเงี้ย ซื้อขวดที่ 2 เป็นเหมือนเดิมนะ เลยแบบไม่ใช้ละ สีมันก็ดูแบบกังๆขมุกขมัวสกปรกสปกอยู่ในขวดไปแล้วอะเจ้าตัวนี้นะเป็น top coat จาก Skin Food นะคะ เป็นอีกหนึ่ง top coat ที่ค่อนข้างดีเป็นแนว Vista ตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างถูก 80 กว่าบาทมั้งถ้าสลิจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็โอเคเลยทีเดียวให้ความเงาให้ความอะไรเนี่ย แต่ว่าเนื่องจากว่ามันนานละมันเริ่มข้นละสลิก็คือจะไม่ใช้แล้ว เพราะว่ามันเริ่มเหนียวเริ่มอะไรเงี้ยมันเริ่มจะทาลำบากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งละเจ้าตัวนี้นะคะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ Makeup แล้วก็ Accessory ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะ เจ้าตัวแรกเนี่ยเป็นตัวล้างแปรงนะคะ อันนี้ซัลลี่ใช้หมดแล้วนะ จริงๆแล้วอันนี้เป็นน้ำสีใสๆธรรมดาเลยจาก Gino McCray เนี่ยซื้อได้ที่ Beauty Buffet เนอะราคาอยู่ที่ 250 ถ้าซัลลี่จำไม่ผิด200-300 บาทประมาณนี้ค่ะ ก็คือซัลลี่ใช้หมดแล้ว แล้วทีนี้ซัลลี่รู้สึกว่าเอ๊ผลิตภัณฑ์เขาค่อนข้างดี แต่ว่าซัลลี่ว่าของ MAC เนี่ยดีกว่าซัลลี่ก็เลยไปซื้อของ MAC มาแล้วก็เทใส่ขวดของ Gino McCray เนี่ยค่ะ เพราะว่าของ MAC เนี่ยเขาไม่มีขวดสเปรย์ถูกไหมคะ แล้วสลี่อันนี้มันมีสเปรย์แล้วใช้ง่ายดีก็เวลาใช้ก็แบบสเปรย์สเปรย์ลงบนแผ่นกระดาษทิชชู่เนี่ยง่ายดีนะคะ ตัวที่หมดก็คือตัวนี้แล้วก็ถามว่าจะซื้อต่อไหมก็คงซื้อต่อบ้างเป็นบางระยะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกลับมาใช้ MAC เพราะสลี่รู้สึกว่ามันทำความสะอาดแปรงได้ดีกว่า ถามว่าทำไมถึงรู้ รู้เพราะว่ามันจะมีขนแปรงที่แบบแปรงบางแปรงที่แบบขนสีขาวๆอ่ะซารี่รู้เลยว่าตอนที่ใช้ MAC เนี่ย ขนแปรงมันจะแบบขาวขึ้นกว่าตอนที่ใช้ของ Gino McCray แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ซีเรียสอ่ะคือซื้อ Gino McCray มาก็ได้มันก็คือราคาถูก 2 ตัวสุดท้ายสำหรับวิดีโอนี้เป็นรองพื้นทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ ตัวแรกเนี่ยเป็น Lunasol Skin Modeling Liquid Foundation เป็นขวดที่ 2 ของซารี่แล้วนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าก็อยู่ติดบ้านมาตลอดอะคือเหมือนแบบว่าขาดไม่ได้ไม่ต้องมีติดบ้าน ถ้าเกิดว่าซารี่อยากได้ลุครองพื้นที่แบบเนียนๆใสๆเป็นธรรมชาตินะ ก็จะหยิบเจ้าตัวนี้มาใช้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยซารี่ก็สนุกสนานกับการ ลองรองพื้นตัวใหม่ๆอยู่นะคะ ก็จะเจ้าตัวนี้ก็จะหยุดไว้สักพักหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าก็แนะนำสำหรับคนที่แบบหน้าใสๆอยากได้รองพื้นแบบดูเป็นธรรมชาติหน้าใสๆอ่ะเจ้าตัวนี้โอเคเลย แล้วก็แบบว่า พี่ๆที่เคาน์เตอร์ใจดีมากๆด้วยนะคะ ก็ถัดมาเป็นของ Yves Rocher ตัวนี้นะคะเป็น Matte Fluid Foundation เป็น Velvet Finish นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยสาลี่มีรีวิวแบบเต็มๆมาให้ดูด้วย เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เจ้าตัวนี้สาลี่ใช้มาจนถึงประมาณนี้แล้ว แล้วก็หยุดใช้ เพราะว่า จับได้แล้วว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละทำให้เกิดสิวผดขึ้น เพราะตอนแรกๆเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร แต่ว่าพอกลับมาใช้เจ้าตัวเนี้ยติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้เลยว่าเนี่ยเจ้าตัวนี้แหละทำให้เกิดสิวผดนะคะ ก็เลยหยุดใช้ถึงแม้ว่าจะเหลือแค่นี้ก็ตามอะไรที่เกิดมันไม่ดีกับเรานะ ก็ทิ้งไปเหอะอย่าได้เสียดายเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยอย่างอื่นคุณภาพอย่างอื่นก็คือโอเคหมดนะ เพียงแต่ติดอย่างเดียวว่าทำให้เกิดสิวผด ข้อเสียอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้ที่สลิไม่ได้บอกในรีวิวตอนนั้น เพราะว่ายังไม่เกิดประสบกับตัวเองนะตอนนั้นเนี่ยหน้ายังโอเคอยู่ใช่ไหมแล้วพอตอนช่วงที่แบบเป็นสิวแล้วคือมันแบบตกสะเก็ดตกอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่วงเนี้ยนะคะมันสลิจะเป็นสิวตรงช่วงแก้มแล้วมีสะเก็ดลอกๆนิดนึงคือมันยิ่งไปเน้นตรงช่วงที่แบบผิวของเรามันกำลังลอกอะค่ะเราก็เลยแบบโอ้ไม่ปลื้มแล้วไม่ปลื้มแล้วก็เลยขอผ่านเจ้าตัวนี้ไป แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยสำหรับคนผิวสีเข้มเนี่ยมีนะคะ ลองไป test ดูได้ที่เคาน์เตอร์ของ Yves Rocher นะคะ เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วกับมหากาพย์วันนี้นะคะ ของที่ใช้หมดแล้วภาคที่ 4 นะคะ ก็ขอบคุณกันมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามชมกันมาตั้งแต่ภาคที่ 1 2 3 แล้วก็วันนี้มาเป็นภาคที่ 4 แล้ว ถ้าชอบก็คือคลิก thumb like นิดนึงนะคะ จะได้มีภาค 5 6 7 8 ตามมาเรื่อยๆนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ เพราะว่าสลิก็พูดไปบ้างว่าอะไรจะซื้อต่ออะไรไม่ซื้อต่อนะคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนเหมือนกัน อย่างเช่น อย่างที่สลิบอกเจ้า Yves Rocher ตัวนี้มันทำให้สลิเกิดเป็นสิวผดขึ้นมา บางคนเขาอาจจะไม่เป็นก็ได้นะคะ ก็ลองไป test ดูกับตัวเองก่อนละกันนะคะ แล้วก็ค่อยชั่งใจว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี อันนี้เป็นข้อมูลบางส่วนที่สลิมีให้เพื่อนๆละกันนะคะ หวังว่าคงจะชอบกันกับวิดีโอแบบนี้นะคะ วันนี้สลิไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย